สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพร เมธีสกุลกาญจน์นะคะ มาจ้าเมนูวันนี้นะคะ จะเป็นเมนู ผัดกระเพราเห็ดนางฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นนางฟ้าแบบดอกสีเทาๆนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้า ล้างน้ำนะคะ แล้วก็นำมาฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยจ้า ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เราก็มาตำเครื่องผัดกะเพรานะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ ก็จะใช้พริกประมาณนี้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เราก็ตำไปเลยจ้า ตำให้ละเอียดนะคะ ใช้ครกหินนะคะ วันนี้ตำตำตำ เมนูผัดกะเพรานะคะ เราก็จะตำให้แหลก ก็แหลกประมาณนี้นะคะ นี่จ้า เราไม่ต้องแหลกเกินนะคะ ใช้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ไปทำการผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย สมพรก็จะใช้น้ำมันพืชนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปผัด เจียวพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ ผัดกระเพราเห็ดนางฟ้านะคะ ผัดเห็ดล้วนๆเลยวันนี้ไม่มีหมูใส่นะคะ นี่เราก็เจียวให้หอม เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ น้ำล้างครกจ้า ว้าว กลิ่นฉุน นี่นะคะ เราก็จะผัดให้หอมประมาณนี้ เราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ผัดกระเพราเห็ดนางฟ้าจ้า เห็ดนางฟ้านะคะ ก็ทำได้หลายเมนูเลย ส่วนมากก็จะนำมาทำเมนูต้มยำนะคะ นำมาผัด วันนี้นำมาผัดกระเพรา แซ่บๆ อร่อยๆนะคะ ทำกินเอง อร่อยเองนะคะ ง่ายๆเลย นี่ดูสีสัน เผ็ดแซ่บน่าดูเลยจ้า ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวน้ำเห็ดก็จะออกมาเองนะคะ นี่เลยจ้า เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมตามลงไป นี่จ้า ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ผัดเห็ดล้วนๆเลยจ้าวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะวันนี้ น้ำตาลจ้าใส่ลงไปเล็กน้อย ใครที่ไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เพิ่มความอร่อยนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ สีสันแซ่บเผ็ด อร่อยอร่อยจ้า นี่ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน ว้าว เผ็ด เผ็ดเยอะเลยล่ะเนี่ย แซ่บมาก เสร็จแล้วจ้า เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ใบกะเพราเยอะมากเลยนี่นะคะ ผัดให้ทั่ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อร่อยแบบบ้านๆง่ายๆเลยจ้า ไปจ้า ตักใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำทานดูนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เห็ดนางฟ้านำมาผัดกะเพรานะคะ อร่อยอร่อยจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลย นี่จ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกัน แล้วก็นำไปทำทานกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เมนูหน้านะคะจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ กดเข้ามาช่องสมพร เมธีสกุลกาญจน์ รับรองรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ